ส่งนะครับก็คือสองคนก็คือโดยมีปิมกับมิวนะครับโดยเฉพาะน้องสาวคนนี้มานี่มา
กระดาษทิชชู่ค่ะพี่เป
เดี๋ยวให้เลย
งานเพลงต้องมา
คือน้องคนนี้เนี่ยอยู่กี่ปีแล้ว
100 ตี
อย่าถามถึงปีดินานมาก
อยู่ 10 ปีอยู่ในสมัยผอมมากนะฮะตอนนั้นเนี่ย
นี่เวอร์ชัน2แล้ว
ใช่นี่เวอร์ชัน2
ลำไทยหน้าตึก
เวอร์ชัน01 01 ว่า 10 ปีที่แล้ว
คือปิมอยู่ 10 ปีที่แล้วเนี่ยออฟฟิศเราเป็นรุ่นปิมเป็น generation ที่2ของออฟฟิศของการทำงานชีวิตเราเลยนะก็คือเป็นทีมเซลล์เข้ามา
ได้ yeah
แล้วก็เข้ามาทำธุรกิจคือปิมเติบโตมากับเราเลยนะ
ลำแก้บนด้วย
ใช่ไหม
พี่ร้องทำไมอ่ะ
ร้องเองร้องเอง คุณร้องเอง
พี่ร้องทำไม
ก็พี่
โอเค ปิมก็ถือว่าเติบโตมากับธุรกิจที่เราทำมาโดยตลอดนะ แล้วก็คือตั้งแต่อยู่ตลาด .com ตั้งแต่ทีมมีอยู่มา10 กว่าคนนะครับจนกระทั่งทีมขยายมาเรื่อยๆจนทีมมาเป็นสัก50-60 คนจนทีมแยกมาเป็นจากตลาด .com มาเป็นตลาดโซลูชันนะครับตลาดโซลูชันเปลี่ยนเป็นวินเทอร์นะครับปิมก็อยู่ช่วยเรามาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกๆแล้วจากวินเทอร์เอเจนซี่เราก็มาเริ่ม zocialinc นะครับปิมก็กระโดดมาร่วมนะครับฉะนั้นปิมอยู่สู้กับเรามาโดยตลอดหลายสิบปีแล้วนะครับน้องสาวคนนี้ถือว่าเป็นน้องคนที่เขาเรียกว่าไว้ใจแล้วก็ดีใจที่น้องเติบโตไปข้างหน้านะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่น้องสาวคนนี้ได้เติบโตไปและไปเริ่มธุรกิจตัวเองเราเองก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนก็วันนี้ถือเป็นวันเลี้ยงส่งน้องสาวคนนี้นะครับแล้วก็คาดหวังว่าน้องคนนี้จะเติบโตไป อย่างที่ ดีนะครับในอนาคตก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปิมหน่อยนะครับ แล้วก็น้องมิวไหนวะเนี่ย โอเคน้องมิวด้วยนะครับน้องมิวก็ถือเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาช่วย zocialinc ด้วยกันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนน้องปิมอยู่มานานนะครับพี่ก็เลยมีของมอบให้นะครับโอเคครับผมครับโอ
บัตรสตาร์บัค10
ถุงยาง
เค นะครับ
พี่ป้อมผมอยากออก
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตขอบคุณค่ะ
อยากกูก็ยังไม่เห็นกันนะเนี่ยกูจะซื้อมาให้
ช็อกโกแลต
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 ฮาร์ดบีท
ช็อก
โอ้
หนึ่งสลึงตีกรอบ กำลัง กรอบพอดีเลยค่ะกับ
ขอบคุณน้องคนนี้มากที่โชคดี
ทองเหรอคะหนู